โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็พามาจัดเกม Buffalo Win นะครับผมเกมควายธนูของเรานะในหน้าค่ายของ betflix หนึ่งสาม นั่นเองนะครับ โอเคมาครับวันนี้พกทุนกันมา สิบสี่ เค นะเรา bet กันดอกละ สี่ร้อย ไปครับ ไปครับลุยลุยลุย อ่ะ free spin สามอันหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้ไปต่อนะ ก็เป็นเกมแยกตัวออกขวานั่นเองนะครับผมเกม Buffalo Win นะจริงๆก็ไม่ค่อยชื่นชอบเกมนี้เท่าไหร่แต่ว่าเห็นมี request ขอมาก็จัดให้ได้ครับผมเพราะว่ามัน จริงมันเล่นยากนะเนี่ยแต่ว่ามันก็เชื่อมไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยพอมีตัวดีๆมันก็ได้ไปต่อขอให้มันได้ไปต่อครับตัวคูณมัน up อยู่แล้วนะ ช็อตนี้ก็ได้ได้ไปครับคูณสี่ครับพันหกนะฮะ ไปกันต่อเนื่องฮะ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้าง ดูแล้วยากนะ <laughs> ดูแล้วยากเหมือนกัน แต่ผมคิดว่า มันก็บวกได้แหละถ้าเล่นเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแต่นะแล้วแต่เว็บแล้วแต่อะไรด้วยนะ อ่ะมา ไม่ต่อนะแต่คูณมาเรื่อยๆอยู่นะคูณหนักอยู่นะ แต่ตอนนี้โดนดูดคืนไปรัวๆเหมือนกันนะ โอ้ยนี่เป็นขยายช่องด้วยนะโอ้โห A แค่ A ยังไม่มานะได้ไปพันสอง อ่ะสิบมาครับ รออย่างเดียวโอ้โห ตัวคูณมันดีแหละแต่ว่าตัวไหลเนี่ยมันไม่ค่อยมานะ free spin ไหม แป๊บเดียวเหลือ เจ็ดเค แล้วนะ เจ็ดเค ก็ <coughs> แป๊บเดียวก็หมดได้เหมือนกันครับถ้าถ้ายังเป็นอย่างนี้นะคูณสามไหมครับเก้าร้อยหกสิบครับ อุ๊ย A เป็นแถบ A เป็นแถบขยายช่องครับ A เป็นแถบขยายช่องครับขอแค่ A เท่านั้น ก็ผมไม่ได้นะแต่ก็คูณไปครับ สวยอยู่นะแต่ถ้าได้เยอะๆมันจะจะเยอะกว่านี้ไง นะฮะ อ่ะมาครับลุ้นฟรีสะ ไม่มา รอรอรออย่างเดียวครับ โอ้โหอุ๊ยแม่เสือ แม่เสือดาวมาครับสามสามสามหมดครับถ้าเสือมานี่ ยังมาครับแหมมี free spin ลุ้นด้วย อ่ะ free spin นะเสือกับ free spin เท่านั้นฮะ โอ้ไม่ได้ครับเป็นคูณสี่ไปครับสวยครับ Buffalo มาเรียบร้อยครับก้อนโตครับ ได้ไป แปดพันแปดเลยนะ free spin ใช้กี่ตัววะใช้สามมั้งสามก็เข้าฟรีแล้วนะ เอาแล้วมีวัวกระทิงมากับเลขเก้าโอ้โหไม่ได้ต่อนะครับได้ไปเจ็ดร้อยกว่า ก็ยังทรงๆนะพูดตรงๆเลยว่า บอกแล้วมันเล่นยากนะครับ แต่เล่นได้แต่เล่นได้ เล่นยากแต่เล่นได้คืออะไรวะ นะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ คูณเข้าไปครับสามร้อยยี่ อ่ะมีม้ามาครับ ม้ากับกระทิงครับกระทิงก็เปรียบเสมือนวายนะครับอ่ะม้ามาด้วยครับได้คูณสามแล้วตอนนี้อ่ะม้ามาอีกครับคูณสี่ครับ โอ้โหน่าได้ไปต่อว่ะเสียดายนะ ช็อตนี้ก็ได้ไปครับหกพันสองร้อยกว่านะ อุ๊ยลุ้น free spin ครับ ไม่มานะ ยากเหมือนกันนะพูดถึง อะคิวไอตัวถูกๆเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อง่ายครับโอ้โหได้แค่นี้เหรอวะ ได้พันหกอ่ะตอนนี้ก็อยู่ในโซนบวกอยู่ครับบวกกำไรอยู่นะ ก็เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะฮะ อืม โอ้โห วิหมาป่า หมาป่ามาเต็มเต็มแบบนี้ครับผม เอาละได้ลุ้นอ่ะสวยครับคูณสามด้วยอ่ะ หมาป่าเอออย่าให้ขาดช่วงไปต่อไปต่อ โอ้ไม่ได้ไปต่อแต่ก็คูณสี่เข้าไปครับมาอีกแล้วครับก้อนโตนะ ก็ได้เรื่อยๆอยู่นะ ไม่ถึงกับแย่นะครับ เก้าพันหกร้อยเลยนะช็อตนี้นะ เอาละอยู่โซนบวกยาวๆครับขออยู่โซนบวกยาวๆจะดีมากฮะ อ่ะมาครับเก้า คูณสองไปสี่ร้อยครับ Buffalo win นะ อากระทิงวิ่งอีกแล้วฮะ คูณสองเข้าไปครับพันแปดร้อย โอ้โหเดี๋ยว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  ไม่แตกเลยนะ โอ้โหดูดไปหลายทีเหมือนกันอะ ช็อตนี้นะฮะโดนดึงไปหลายทีเหมือนกันครับ อ่ะมาครับแม่เสือ เสือนี่ก็แพงอยู่นะถ้าได้เรื่อยๆเนี่ย ประเด็นคือมันไม่ได้ไงเนี่ยดูดิ แค่สามแถวได้ไปดอกละสี่พันแล้วอะ ก็เล่นอยู่โซนกำไรก็ถือว่าดีครับไม่แย่ไม่แย่ ค่อยเป็นค่อยไปได้นะ มาโอ้โห Free spin ก็อยากเข้าอยู่นะมาไหม อยากเข้าอยู่นะโอ้โหไม่ได้ไหลด้วย เหลือ สิบห้าเค ได้ไงวะเนี่ย จาก ยี่สิบกว่า เค นะเมื่อกี้เนี้ยขึ้นไปนะ มี free spin อ่ะ free spin ต้องเข้าแล้วมั้ง ลุ้นมากี่รอบเนี่ยโอเคสวย จะได้ไปต่อครับอุ้ยโอ้โห สี่อันแล้วนะ จะได้หลายรอบนะแล้วคูณเข้าไปได้มาพันหนึ่งด้วยครับ สิบสองรอบครับ ก็ scatter ตัวละสองรอบนั่นเองนะ ถามว่าสองรอบนี้ทำไมดูเหมือนน้อยจริงๆมีผลมากนะถ้าหลังๆตัวคูณเราอยู่ที่คูณสิบ อีกรอบสองรอบนี่แม่งเป็นหมื่นเลยนะ เยอะนะฮะ เสือเป็นเป็นวาย ไม่มีอะไรครับรอบแรก เอาวายมาสองตัวครับชึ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 บ ไปครับช็อตนี้ต้องเล่นใหญ่ อ่ะคิวได้ครับคิวกับกระทิงนะ โอ้โหได้เท่านี้เองว่ะคูณเข้าไปครับ สามพันสามร้อยหกสิบนะก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนั่นเองนะฮะ เอาวายมาสองตัวละ ไปสิ ลุย คูณสี่เข้าไปครับห้าพันกว่านะเหลือหกรอบครับก็ถือว่ากำลังมาได้ดีเลยนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยแตกแต่ว่าก็แตกแต่ทีก็อิ่มๆอยู่เหมือนกันฮะ ไม่แย่ไม่แย่ทุนเรา สิบสี่เค เอาสัก สามสิบเค แล้วกัน โอ้โหแต่ว่าดูดไม่จ่ายเลยว่ะ อามาช็อตนี้ต้องจ่ายผมแล้วล่ะ วายขนาดนี้ ช็อตนี้ขอหน่อยเถอะ หมาป่ากับโอ้โหได้แค่นี้ว่ะคูณหกเข้าไปครับ เท่าไหร่วะ หมื่นสอง สวยงามนะแล้วเหลืออีกรอบสองรอบ หมื่นสองกว่านะหมื่นสองสี่ร้อยแปดสิบนะฮะเหลืออีกสองรอบครับ ตอนนี้ก็กำไรละ ผมเลิกแล้วดีกว่าถ้าจบ แต่ถ้าได้อีกนี่คุ้มจัดอ่าเหยี่ยวกับกระทิงนะที่เราต้องลุ้นนะครับ ได้เท่านี้ครับแต่ตัวคูณที่คูณแปดครับผมก้อนโตมาฮะสวยงามครับ สวยงามบอกได้คำเดียวว่าสวยงามนะฮะ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบนะ รอบท้ายมาไหม รอบท้ายไม่จ่ายนะโอ้โหได้ไป สี่สิบเก้าเค นะ ก็ไม่ต่อนะผมเลิกเลยครับได้เข้าฟรีเกมนี่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบ นะเยอะมากนะ ก็ต้องขอตัวชิ่งดีกว่านะครับผมถ้าต่อนี่มีโดนนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน